ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีน Levi's Super Black นะครับ ลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับ หลังจากคุยงานเรียบร้อยแล้วก็ช่างหนึ่งไปได้ข้อมูลครับสรุป reset ทรงใหม่ทั้งตัวนะครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับงานนี้ช่างหนึ่งแก้เอวนะครับต้นขาหัวเข่าปลายขาความยาวครับ reset ทรงใหม่ทั้งตัวเป็น Super Black ลูกค้าบอกว่าเคยซื้อมาทำไมมันใหญ่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ดีไซน์แต่ละรุ่นแต่ละเซตที่ออกมานะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะถึงแม้จะเป็น Levi's เหมือนกันก็เถอะนะครับ ก็ช่างหนึ่งก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าครับ ลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรบ้างนะครับเบอร์โทรช่างหนึ่ง 0813977795 บันทึกเบอร์มือถือช่างหนึ่งไปได้เลยนะครับแล้วก็ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับช่างหนึ่งแก้ทรงยีนนะครับรับงานทั่วประเทศไทยเลยครับ ช่างหนึ่งแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับแล้วก็พยายามเดินตะเข็บใหม่ให้แจ่มๆนะครับเก็บรายละเอียดให้แบบคือหล่อๆใส่แล้วหล่อแน่นอนอ่ะคือตามสเปคของลูกค้าครับลูกค้ามา ถึงที่ร้านแล้วช่างก็วัดจากตัวลูกค้านะครับตัวเป็นๆว่าส่วนนี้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 อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ไม่ต้องการจะ เล็กมากแล้วไม่ต้องการจะใหญ่มากเป็นกระบอกเล็กนะครับใส่สบายๆชิลๆนะครับลุกนั่งง่ายๆแล้วก็ใส่ได้ตลอดไม่ล้าสมัยนะครับ นี่ช่างหนึ่งก็ อะไรที่มันรื้อออกมาเสร็จช่างหนึ่งก็ เก็บกลับให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ งานนี้ไม่สังเกตไม่รู้ครับว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งจริงๆครับ นี่คือการรีวิวจริงๆทำจริงๆหรือจริงๆอย่างที่เห็นนะครับ แจ่มรอไปเลยครับยินดีให้บริการลูกค้าจากทั่วประเทศไทยนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับช่างหนึ่งทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับวันไหนหยุดจะแจ้งนะ Facebook แฟนเพจ Facebook Timeline เนาะ แวะมาทักทายแวะมาคุยกันได้ครับตะเข็บแจ่มๆทรงแบบขาไม่บิดไม่เบี้ยวนี่คืองานสไตล์ช่างหนึ่งแน่นอนครับจัดให้หล่อๆทั่วประเทศครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาใช้บริการสวัสดีครับบ๊ายบายครับบาย